วันนี้วันสุดท้ายเหรอ
ใช่ใช่ครับ
อยู่เล่นกันสุดจัดเลยวันนี้
ไม่ได้แต้มตามครับ
อ๋ออ๋อ
ใช่ครับ ผมผมเหมือนผมตีกับตำรวจ มันมันไม่มาเลยหนี เออ ไอสัตว์แสงเลยเฮีย
ตัวอะไร
มาดีสัตว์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 
นะครับพอดีทอนเงินเกินไปนิดนึง
ความรู้สึกเหมือนไม่ได้ชนะ ห้าพี เหมือนกูชนะตำรวจตอนเนี้ย กูบอกเลยกูโอ้โหชุบเหนื่อยมากไอ้เหี้ยเล่นกับตำรวจมันสุดละ
มามีเมียมีเมียมีเมียเลเบลอ่ะเข้าเลเบลเลยที่มีมีศพอ่ะ
มีหลักล้มมีหลักล้มมีหลักล้ม
มาแล้ว
เอาสักกะลินดิ
มาฆ่ามาฆ่ามาฆ่า
ตายตาย
เฮ้ยเฮ้ย
ดันมาดันมา
ใครใครตัวมีดตัวมีดขึ้นรถตัวมีดขึ้นรถ
พี่คิมศพพี่คิมยังอยู่ในเลเบลนะ
เออเออเออเก็บไว้เก็บไว้มันยังนี่ เอ้าทำไมเจไดไม่เอาออกไปลากอ่ะเจไดเอาออกไปลากดิ
ไม่รู้อยู่ดีกลับมาแล้วตำรวจมาแล้วเลยให้อยู่นั่น
ไม่ออกมา
รีมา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 ไปช่วย
ไกลหรอ
หลังคาบนหลังคา
ล็อกสองเลยเหรอ
ไปพี่รอบนหลังคาเลย
อาจารย์ผมอยู่ในท่อนะอาจารย์
อุ้มมาอุ้ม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 
กฎหมายไม่มีใครเลยนะ
อุ้ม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 
มีล็อกพลิกไหม
อยู่ตรงไหน เข้าไปเล่นข้างใน
อุ้ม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 ศพหน่อยอุ้มศพหน่อยอุ้มศพมาขึ้นรถมาขึ้นรถมาอุ้มศพแล้วขึ้นรถมาเร็วๆขึ้นรถมาขึ้นรถมา
มีใครกดอีโมด
โดนกดโดนกดโดนกด
อยู่ในเรเบลบ้าฮัลโหล
เฮ้ยมันยังอยู่ในเขตไม่ใช่หรอ
เลเวลนะห้ามยับ
ยกเลิกยกเลิก
อีโมมันค้างอ่ะกดยกเลิกไม่ได้
เฮ้ยโดนครับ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 
ถอยมาหมดเลยถอยมาหมดเลยหลังตังแล้ว
มันน้อยมากมันน้อยมากจริงอ่ะ
มองมอง
ใช่ไหม
ไม่มีล็อกพิไม่มีไม่มีพิกล็อก
ใกล้ผมอยู่ใกล้ผม ใกล้ผมไว้อยู่ใกล้ผมไว้
โอเค
ขึ้นขึ้นไปเลย
นี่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  บัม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 รถตำรวจไว้บัมรถตำรวจไว้
โดนล็อกแล้วโดนล็อกแล้ว
โอ้ยเหี้ย
ไม่เขาเขาไอ้นั่น
มอง
โดนจับแล้วนะโดนจับแล้วโดนจับแล้วสามคนสี่คนสามคน
เฮ้ยเดินไม่ได้ เอ้าเฮ้ยเอ้าโห
มันนอกสุดไปเอาที่ออกไปได้เลยตัดไปเลยตัดไป
เหลืออดว่ะ
ใครฝากดิใครฝากดิใครฝากดิ
เฮ้ยตำรวจตำรวจรีบเอาไปสอนอถ้างั้นน่ะเร็วๆเลย
ไปไม่มีรถไม่มีรถ
ปล่อยผมเดินดีกว่าถ้างั้นเร็วกว่า
คดีว่างไหมคดีว่างไหมไปด้วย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 
เนี่ยเนี่ยข้างข้างซ้ายตำรวจเอาไปสอนอหน่อย
ไปไป
ไปขึ้นพอแล้ว
ไป
เฮ้ยเอาเอาผมไปสอนอครับ ผมต้องไปทำคดี เอาดีล็อกไว้อย่างนี้เลยเหรอ
ไอ้ นี่ใครเนี่ย กล้วยกล้วย กล้วย
โอ้
กล้วยไปกล้วยกล้วยกล้วยด้วยไปไป
ไปกับกล้วยไปกับกล้วย
ตีกี่วันเนี่ยคิม
อะไรนะกล้วย
ตีกี่วันอ่ะ
อะไรนะตีเนี่ยวันนี้หมดแล้วกล้วย
วันนี้วันสุดท้ายเหรอ
ใช่ใช่ครับ
อยู่เล่นกันสุกจัดเลยวันนี้
ไม่ได้แต้มตามครับ
อ๋ออ๋อ
ใช่ครับ ผมผมเหมือนผมตีกับตำรวจ มันมันไม่มาเลยหนี
สองหมื่นสองชั่วโมงแล้วครับพี่
อ่ะทำไมสองหมื่นอ่ะกล้วยทำไมอีกอัน
ต่อต่อสู้ขัดขวางอ่ะ
รอต่อสู้ขัดขวาง
ใช่รวมรวมอาวุธแล้ว
สองหมื่นสองชั่วโมงใช่ไหม
ครับ อันเจียวหมดเลยครับ
ไปแป๊บหนึ่งนะ ตำรวจใหม่นะอาจจะช้าเดี๋ยวนะ
ได้ครับ
เหมือนเดิมยิ่งเล่นยิ่งช้านะ
เหมือนเดิม ครับ
แป๊บหนึ่ง
เกือบตาย
อันเจลใช่ไหม
ใช่ครับ
สองชั่วโมงใช่ไหมสองชั่วโมง
ใช่ครับ
อันนี้
นี่กิฟให้แล้ว
ต่อสู้นะครับ
อ้าวกิฟไปแล้วเหรอ
ใช่เนี่ยกิฟให้เมื่อกี้อ๋อคืนมาสอง
คิมคิมไม่ต้องไม่ต้อง
คืนอะไรไปสอง
ไม่เป็นไรครับเอาเอาเอาไปเลยเอาไปเลย แถมแถม
ขวางต่อสู้ไม่ใช่คดีแดงครับพี่ภาระใส่บินเลย
สองหมื่น
ใส่บินเลยเหรอ
ใช่
สองหมื่น
เป็นขัดขวางต่อสู้นะครับชื่อคดี
ขัดขวาง
ขัดขวางบกต่อสู้ครับ แป๊บนึงนะ ว่าเราเราไม่ได้ทำเรื่องอาวุธเพราะว่าเราก็ต่อสู้เขากลับเหมือนกันครับพี่ พี่พี่มาแป๊บนึงนะใส่บินก่อน
โอเคครับ
เมื่อกี้เอาเดี๋ยวแป๊บนึง
ไม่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 เป็นไรครับไม่เป็นไรมันให้เกินเดี๋ยวมันเสียเวลาไปไปเปิดเปิดประตู เปิดประตูให้หน่อยนะครับ
ของคิมปล่อยได้เลย
ไป
ไปหลามบ้างครับจะมาเจอ
คนเดินตัวเราเดินเดินเยอะไปเลย
สปอร์ตตำรวจให้เพื่อนหน่อยว่าตรงไหนเยอะ
เอาศพจากตำรวจ
โอ้โหเนี่ยตอนนี้อยู่เรเบลเต็มเลยเนี่ยเรเบลอ่ะเยอะสุดแล้ว
ยื้อไว้เพื่อนเรเบลยื้อไว้เรเบลยื้อไว้
ซอต้องไปช่วย
ไม่ไม่ไม่ไหวแล้วมันมันเข้าพร้อมห้าปีตอนนี้ตำรวจกำลังจะ
ไหวป้าไม่ไหวขึ้นรถเอาไม่ไหวเอาศพขึ้นรถก่อน
ไปจะให้ตีตำรวจปะล่ะเนี่ยเอาไง
โอ้ยเฮียเก่งเก่งนะมึงอ่ะเก่งนะมึงไอสัตว์
ยื้อตำรวจให้เยอะที่สุด
เคสข้างนอกเหลือประมาณสิบสามนาที
ศพศพ
ชนเฮียอะไร
ใหม่หมดเลยปะ
ชนเฮียอะไร เก่งนะมึงอ่ะ เก่งนะมึงอ่ะ เก่งนะมึงอ่ะ
ใครยื้อใครยื้อให้ใครยื้อ
เก่งนะมึงอ่ะ
น่าจะใหม่น่าจะใหม่พี่ส่วนใหญ่น่าจะใหม่หมด
คือถ้าใหม่หมดอ่ะเรา
หนีไปไหน
ใหม่ได้อีกเว้ยให้ยอมให้เขาชุบได้เลย
เฮ้ยยิงยิงตัวหนีดิ
ถ้าเกิดว่าศพมันเหลือเยอะเราแห่ออกมาอุ้ม
หยิบอาวุธเฮียอะไรไม่ก็โง่ๆหยิบเฮียอะไร ไม่กอบโง่โง่ ไม่กอบโง่โง่ไม่กอบโง่โง่ไม่กอบโง่โง่
ระเบิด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 
ไม่กอบโง่โง่เก็บไปซะ
ในในในรีวิวอ่ะ
โดนกูยาวๆมึงกับกูยาวๆ
มึงห่อเฮ้ยมึงห่อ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 ไปเลย
กับกูยาวๆไอ้สัตว์
แมรี่มาแมรี่มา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 
ห่อห่อทำเวลาไป
อยู่ไหนอยู่ไหน
เก็บอาวุธได้คิดอันนี้เก็บ
ขออนุญาตเก็บครับขออนุญาตเก็บอาวุธไม่เกี่ยวครับ
มาในเรเวล
เฮ้ย อันนี้ต้องกลัวไว้ห่อเพิ่มทำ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 เคส
วางเลย
วางเลย
ทำทำเคส
กี่ทีอะคำนวณได้ปะ
อีกประมาณสิบสิบสองนาทีสิบสองนาที
คุณสิบทิศของของเมอร์เหลือเท่าไหร่
มีห่อข้างในเฮ้ยมีห่อข้างในเอา
ของเมอร์สี่สามของเมอร์สี่สาม
อ่าเอาปล่อยคืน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 เอาไปเลยเอาไปเลยเอาไปเลย
วาง
ตังกวยทิ้งเอาไปเลยอ่ะคืน
เอาไปเอาไปเอาไป
โอเคโอเคออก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 
ปล่อยแล้วก็ปล่อยแล้ว
คืนคืนเอาไปเลย คืนแล้วคืนแล้วคืนแล้วบอกบอกเพื่อนข้างนอกหน่อยบอกตำรวจหน่อยคืนแล้วคืนแล้วเอาไปเลย
ตำรวจตำรวจเฮ้ยเฮ้ย
ไม่ชัวร์
ตอนนี้ตอนนี้ในเมืองในเมืองกี่คนในเมืองกี่คนตอนเนี้ยเราอะ
เมอร์นำหนึ่ง
เยอะไปเลย ผมนำ
อยู่ไหนกันบ้างพูดพูดพูด
ผมนำสาม
โอ้แถวไอ้
เอาไปเลยเอาไปเลยเยอะไปเลยทำทำมั่วไปเลยทำมั่วไปเลยทำมั่วไปเลย
บอกบอกเลขได้ป้าแต่ละคนอะ
นำหนึ่งนำหนึ่ง
กำลังจะวิ่งไป
ตำรวจอันนี้ก็ต้องให้เหรออันเนี้ย
ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปเรื่อย
พอดีที่มัน
โอเคนะ
อยู่ในเขตเลเวล
โอเคโอเคครับ
ชิวเลยชิวๆเลยตรงนี้เยอะมาก
ไอคนที่อยู่ในเมือง
คืนคืนคืนไปคืนไปอ่าอ่าคืน
พยายามโดดเด่นให้
ต้องยื้อพี่คิมต้องยื้อ
เออขอโทษครับเออ
ตำรวจเข้าเมืองไปแล้วสองคันนะพี่
โอเคโอเคเลี้ยวฝากฝากฝากเลี้ยวรับหน่อย
เข้าทางไหนเข้าทางไหน
เข้าทางไหน
เข้าเข้าทางเซนิชอพี่
เฮ้ยซับเฮ้ยตำรวจปิดปิดตัวชุบตำรวจปิดตัวชุบ
ข้าไหวปะในรีวิวข้าไหวปะ ผมไม่น่าไหวปะเพื่อน
มามาตำรวจดีข้างในเพื่อน มามาเข้ามา
พี่เลี้ยง
ชุบชุบพี่เลี้ยงหน่อย
เขาเขาทำคดีอยู่สอนอพี่
โอ้ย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 
ฮอฮอมีป่ะฮอเลเวลใหม่มีไหม
โอ้ยโอ้ย
มีมีมีเมื่อกี้เห็นตำรวจเพียบเลยวนเห็นอยู่ตำรวจเยอะมากเลเวลใหม่
โอ้ยไปแล้ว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 โอ้ยโอ้ย ดีมัสช่วยด้วย
พอแล้วพอแล้วเก็บพอแล้วพอแล้วพอแล้วบอกพอแล้วบอกพอแล้วบอกพอเลยบอกพอเลย
ยื้อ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 เอ้ยได้ได้อยู่มองได้อีกได้อีกมัน
ตีให้ตายให้หมดเลย
ไม่เลยแค่บอก
ไม่ไม่เขาเล่นแล้วมองมองเขาจะตีให้ตายเขาจะตีเราเขาจะตีเรา
ตายให้หมดเลยตีให้ตายให้หมด
เขาเขาเขาจะเราให้หมดเลย เขาบอกแล้วเขาสั่งแล้ว
ไหวท่านงี้ข้าวไหวท่านงี้ข้าวไหวเลยท่านงี้ข้าวไหวเลย
เพื่อนช่วยเพื่อน
ชุบเพื่อนเยอะๆชุบเพื่อนเยอะ
ข้างในข้างในตำรวจขอข้างในเพิ่มหน่อย
ไปเยอะมากปวด
ขอตำรวจข้างในเพิ่มเยอะ
โดนยิงโดนยิงก่อนเฮ้ยปิดปิดปิดตัวปืนข้างนอกดิตัวปืนตัวมีดตัวมีดไปปิดตัวปืนเขาหน่อยตัวปืนเขายืนฟรี
ตำรวจข้างในเยอะ
เฮ้ยพี่ศักดิ์บุญคมยังพี่ศักดิ์
ขัดขัดขัด
ช่วยพี่ศักดิ์หน่อย
สักตะกรินได้
อยู่ยังอยู่
เออยิงยิงให้หมดเออยิงยิงมาซินยิงยิงมา
โอ้ยโอ้ยโอ้ยยิงอย่าซินกู
ยิงมาซินยิงมา
ยิง
หลบกูหลบกู
ทีบ
อืม อืม
โอ้ยจิ้ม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 
อืม เฮ้ยเพื่อนตายอย่าให้เพื่อน
รอดแล้วโอเครอดแล้ว
ไปนะครับ
จิ้ม
ไม่ดำไม่ดำ
จิ้ม
เงียบเงียบมาก
ยืนพี่ยืน
นำหนึ่งเงียบมาก ยังไม่เห็นฮอ
ข้างในเขา
น้ำ
ไม่ปล่อย
นำสามก็เงียบนำสามเงียบ
อัดเลยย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 ัดเลย
เบิร์ดไปพี่แพรเบิร์ดไปเบิร์ดไปเบิร์ดไป
ยื้อไว้ให้อยู่เพื่อนยื้อไว้ให้อยู่
ยัดเลยยัดเลย
แม่เออเพื่อน
ตาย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 
เกิดเกิด
ข้างในหมดยังข้างในเขาชุบข้างในเขาชุบ
ทีมทีมไหนทีมไหน
ยืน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 พี่พี่พี่ยืนยืนให้เขาหน่อย
ยืนให้ผมยืนยืน
ยืนยืน
ไม่ต้องยิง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 สิ
ยิงเลยพี่ยิงเลยยิงเลยยิงเลยเอ้ย
ไอเทพามึงเอาเยอะนะไอเทพาไอเทพามึงเอาเยอะนะ
เทพาเอาใหญ่นะเดี๋ยวนี้นะ
ได้ใหญ่ได้โตนะเป็นใหญ่เป็นโตนะเทพา
เทพามีปากมีเสียงนะ
เออมีปากมีเสียงนะมึงอะเทพา
ธรรมดาเพื่อนกูต้องให้เกียรติกูเฮียนั่นแหละ
มึงต้องให้เกียรติกูด้วย
เฮ้ยอย่าตีหลบไปหลบไปหลบไป
ไอเทพาไอเทพาเยอะนะไอเทพา
มาดิ
ไอเทพา
มาดิมาดิเพื่อนเฮียมาดิมาดิ
ต้องยิงดิ
ในเลเวลมีฮออยู่หนึ่งฮอ
ต้องยิงแล้วพี่
ต้องยิง
ไม่ยิงนะโอเค
ผมทีบให้พี่ศักดิ์ผมทีบอะไรพี่ศักดิ์
เอ้ยอย่าทีบอย่าทีบไอเทพามึงอย่าทีบเพื่อนไอสัส
ผมทีบให้ผมทีบให้
ไอเทพา
พี่ศักดิ์ยัดพี่ศักดิ์ยัดมันจะตาย
เลยเลยเลย
มันจะตายเลยพี่
ใครมันยิงไว้เฮียเอ้ยไม่ต้องยิง
ไอเทพาใจเย็นเทพา
เออแจ๋วตักอีกคนนึง
ใจเย็นใจเย็น
เบิร์ดไปเบิร์ดไปเบิร์ดไป
พี่โตพี่โตแทงพี่โตแทง
เออลุม เราต้องเน้นลุม ถีบ
มีเล่นมีต้อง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 เล่น
จบแล้วบ้างหลังพี่
ผมไม่มีไอดี
ล้มไม่ล้มผมไม่ล้มผมไม่ล้มผมไม่ล้ม
ทีม ใครยิงวะตำรวจ
เฮ้ยชุบชุบอย่าหยุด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 ชุบ อย่าหยุดชุบอย่าหยุดชุบอย่าหยุดชุบชุบชุบไป
พี่ดูแมนอยู่ไหนพี่ดูแมน
โอ้ เหนื่อยวะไอ้เหี้ยชุบเยอะมากอ่ะ
ใครมีเอดีชุบสแกนหน่อย
มีต้องชู
ชิวดินี่
ใครมีเอดีชุบสแกนหน่อย ข้างนอกข้างนอก
มาวางดิวางดิวางดิ
ดูดูได้ปะ
วาง
พี่ลำ
ไปเล่นไงลำ
เฮ้ยไอ้หมดแล้วส่งหมดแล้วนี่ส่งหมดแล้วนี่
ส่งหมดแล้วนะทุกคน
ปิดให้หมดปิดให้หมด
หมดแล้วส่งหมดแล้ว
หมด
ส่งหมดแล้วส่งหมดแล้ว
ปิดให้หมด
ปูบี
ไอ้เหี้ยผมชุบเหนื่อยมากอ่ะไอ้เหี้ยมัน
เอาตำรวจให้หมดเลยเอาตำรวจเลยหมดเลยเคสเอาตำรวจให้หมดเลยตังกวยแคนเซิลตังกวยแคนเซิล
สั่งสั่ง
ตังกวยแคนเซิลตังกวยแคนเซิลตังกวยแคนเซิล
สั่งสั่ง
เอาตำรวจให้หมดเลยเคสตรงนี้ไอ้หมดหมด ไอ้หมดหมด
ไอ้เหี้ยเหนื่อยมา
ปล่อยกูไปนอน
มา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 เอาตำรวจดิ มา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 ชุบชุบอีกอย่าหยุดชุบ เฮ้ยตัวตัว ไม่ไม่ไม่ซอคือรถซอคือรถซอคือรถมึงต้องไปล้วง
เออเออไม่ไม่ไม่
ขอขอนี้ขอนี้ขอนี้ตรงนี้ไม่เกี่ยวขอไปละ เฮ้ย เฮ้ยลงลงลงตัวปืนหน่อยลงตัวปืนหน่อยขึ้นรถมาใครใครใครเป็นมีดมาโคตรขึ้นรถอุรุตขึ้นอุรุตมามาโคตร มาโคตรขึ้นอุรุต
เราเนี่ยเราไม่ได้มาแพ้เว้ยเพื่อนไอ้เชี่ยฟังกู
ไม่ใช่หน่อยมองตำรวจตำรวจ
ตรงไหนตรงไหน
มองไอ้ เดี๋ยวนะ
ระวังนะดูเขตด้วย
ไดโนเสาร์อะไดโนเสาร์
เขาจะถอยเขาจะถอยตามเฮ้ยโตชิโร่โตชิโร่โตชิโร่ไปไหน
ขึ้นไปบอสบอกดันขึ้นไปเลย
โตชิโร่ไปไหน อย่าหนีนะอย่าหนีนะ อย่าหนีนะ อย่าหนี
ตีหมดแล้วนะตรงนี้
บอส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 
อะไรนะ
มึงต้องต้องต้องมีเคสต้องมีเคสตอนเนี้ย
หลบหลบหลบเลย
สามคัน
มากูเองกูเองกูเอง
ไปด้วยไปด้วยอย่าอย่าอย่า
เดี๋ยวไหวปะเดี๋ยวไหว
ไม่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 
ตำรวจดารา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 อืม อืม
เยอะอยู่เยอะอยู่
ตอนนี้
ตำรวจดารา
ฟังฟังมึงอ่ะต้องเอามาที่นี่เคสหนึ่งเว้ยเดี๋ยวผมเอง
เฮ้ยขอขอขอเคสที่รถอ่ะ
เคสผมเวลาเยอะเคสผมเวลาเยอะ
เออไปเยอะไปเยอะไป
เคสเมื่อ
ตรงนี้วิวสวยน้ำไหลดูทะเลไปซะ
สี่คันสี่คัน
ตรงไหนตรงไหนละ
ตรงไอ้ศูนย์อะไรเนี่ยไอ้ศูนย์อะไรตรงเนี้ย
ส่วนวิทย์เหรอ
แกพี่เหรอแกพี่เหรอพี่เหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ยังไม่ถึงอ่ะ
เราปีบ้านเลยเร็ว
มาหาผมเดินมาหาผม
เรื่อยๆเดินมาเรื่อยๆเดินมาเรื่อยๆเดินมาเรื่อย
ผมต่อถุงเดินมาหา
เฮ้ยเคสเป็นไงบ้างเคสเป็นไงบ้าง
ต่อถุงเดินมาหาผม
พี่เบนพี่เบนเลยเลยเลยสอเหรอเลยเลยสอเหรอเลยเลยสอเหรอ
ถึงไม่ถึง
บอสบอสบอสชนให้บอสบอสชนให้
ตรงไหนพี่ขอให้คอเลยเบลศูนย์
บอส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 
ฮอปโปเหรอเส้นฮอปโปเหรอ
ไหนตรงไหนตรงไหนตรงไหน
สี่แยกสามแยกสามแยกหน้าบอสเลยเมื่อกี้
น้ำสี่อ่ะเอ้ยน้ำน้ำหกน้ำ
ซ้ายมือนั่นแหละ
เนี่ยยิงคนนี้ดิยิงคน
เนี่ยมึงเอามึงมึงเอาไอ้นี่ดิมันชอบจับกูเนี่ยมึงเอาไอ้นี่ดิเออมันชอบจับกูนักใช่ไหมอืม
ไอ้แจ๊ด
เอามาชุบข้างในตำรวจ
แกใช่ไหม
อืมชอบจับกูนักใช่ไหมนี่
ไอ้เหี้ยนั่นน่ะไป
เดี๋ยวพาไปชมทะเล
เอาเส้นก๋วยเตี๋ยว
จับกูดีนัก
ไม่มึงต้องเอามานี่
มา
เคสหนึ่งเว้ยมันจะได้เคสหนึ่ง
เดี๋ยวพาไปดูเขา
เก้าศูนย์เอาไปเดี๋ยวเก้าศูนย์เอาไป
มามามาเร็วแล้วก็ใหม่ใหม่เร็ว
ไม่ไหวไหวรีวิวไหวเยอะเยอะมากเพื่อน
กักตำรวจไว้กักตำรวจต่อ
เอาเดี๋ยวเหงานอนเฮ้ยมีเพื่อนไม่ไป
อูรุดมาดิอูรุดมาดิคิมขับอูรุดมา
รู้เรื่องรู้เรื่องแป๊บแป๊บแป๊บไปชมเขาไปซะ
มา
มาโคตรของของผมเหลือเท่าไหร่สี่สิบเท่าไหร่
อีกแค่สองนาทีเพื่อนอีกแค่สองนาทีอีกแค่สองนาที
เอาเลยเว้ยเอา
คนที่อยู่เลเวลหก
บอสบอสทำไมเราไม่ลากมาเล่นบอสเราลากมาเลยไหมครับหมายถึงว่าลากมาสักเคสหนึ่ง
ไม่เอาเคสนึงก็เก้าสิบไหมเคสเก้าสิบไหม
เก้าศูนย์ลากไปอยู่พี่เก้าศูนย์ลากไปให้อยู่
ทีละเคสทีละเคสพวกเราไหวเว้ยสู้ๆหน่อยสู้ๆหน่อยฮึบหน่อย
เดี๋ยวบนนะสน
บอสบอสครับมาซ่อมให้ซ่อมให้แป๊บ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 
กูมากู
ซ่อมซ่อมให้อยู่แป๊บนึง
เอาเพิ่มหน่อยมีใครมีเยอะปะ
มามามากูมากูมากูหน้าเลเวลหน้าเลเวลหน้าเลเวล
หน้าเลเบลเอาล็อกพิก
ไหวไหวไหวพวกเราไหวช่วยกันหน่อย
มาแล้วผมมาแล้ว
ข้าวด้วยนะ
มากระติบมากักต่อมากักต่อมากักต่อไอ้เหี้ย
บอสบอสขับเลยไหมบอสซ่อมให้แล้ว
ผมโดนไล่นะเคส
เวลาพออยู่ใช่ปะเคสนั้นเวลาพออยู่
ไหวไหวไหวผมไหว
ไม่พอไม่พอมันเลยเลยมันไม่ได้บอก
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เคสเคสที่เวลาพออยู่อยู่ใครบ้างอ่ะ
ก็ไอ้โอเคให้ไป
พอเยอะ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 
ก็กลับไปก็กลับไป
เอาข้าวไหม
อยู่ดีโชคดีมันดีช้า
อยากรู้
มาทิ้งน้ำนะ
อยากรู้เคสอ่ะ
บางทีก็ได้กลับเอาไว้ในตำรวจไปข้างนอกมันเยอะเว้ย
มาโคตรอัปเดตเคสให้พี่หน่อยดิว่ามันเหลือเคสกี่กี่อันไหนที่หวังได้เยอะป่ะ
เคสที่ใกล้เออแล้วกี่เคสครับ
เคสหนึ่งอ่ะ
เวลาไล่หมด ตั้งแต่สี่สี่ถึงสี่ห้า
มีกี่เคสอ่ะอยากรู้ ตอนตอนนี้เรายังเรางงเนี่ย
ชัวร์เปล่า
ซัมเมอร์ซัมเมอร์
เคสหนึ่ง
ไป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 
แน่ไม่เกินสี่หกไม่เกินสี่หกนิดเดียว
ไม่เกินสี่หกนี่กี่เคสตังกวย
พี่ประมาณเคสสองเคสเคสสองเคส
โอเคโอเคโอเคครับโอเคครับได้ได้เฮ้ยใครมีก่อเหลือเก้าศูนย์ก่อเหลือไหมเพื่อนเก้าศูนย์ก่อเหลือเยอะป่ะ
ไม่เกินสี่หกจานแข็งใจไว้
ก่อใครเหลือเยอะบ้างวะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
กี้มาหน่อยกี้มาหน่อยหมดหมดหมดเลย
ห่อใช่ไหม
เกาะเกาะ
ใกล้ห้าทุ่มอ่ะ ดูให้
เนี่ยเนี่ยเนี่ยใกล้ละใกล้ละ
ห่อตอนห้าเก้า
ผมพักก่อนส่วนตัวไปสามสิบแล้วเนี่ย
ใกล้ละใกล้ละใกล้ละ
เดี๋ยวเราค่อยคิดเออไอสัตว์แสงเลยเหี้ย
กูลองกูเพื่อนใจเย็นใจเย็น
เก้าศูนย์มาใครใครจะให้เกาะมา
ผมผมผม
เอามามามาตัวอะไร
มาดีสัตว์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 
จะมาแผนไหนอ่ะจะมาแผนไหน
เจไดอยู่ไหนเดี๋ยวไปเอา
มันจัดมันจัดมาดิ
กำลังไปกำลังไปอยู่ใกล้
มาดิเหี้ย
ตัวเชื้อจับร้อยตัวเชื้อจับร้อยตัวเชื้อจับร้อย
นะเดี๋ยวพี่เติมน้ำมันตรงค่ายทหาร
เอ้ยทุกคนทุกคนฟังฟังเลี้ยวเลี้ยวว่าไงนะเลี้ยวว่าไงนะ
ฟังฟัง
ไม่เดี๋ยวผมไปเอาเดี๋ยวผมไปเอาศพเจไดผมไปเอา
เงียบมากพี่เงียบมากเงียบมากเงียบมาก
เออมามามาเล่นแบบเดิม
พี่มาหนูจะบอกข่าวร้ายเพื่อนดีป่าวะหลังจากเนี้ย
ว่า
ไอเจไดห้าหนึ่ง
ลาแก๊งเดือนนึงครับ
ไม่ใช่
อ๋อ
airdrop เที่ยง
อ๋อ airdrop เที่ยงเข้าแก๊งจบ อันนี้ของของของเจไดใช่ป่ะ
ใช่ใช่ครับ
ไหวไหมไม่ชนะกูไอ้เหี้ย
แต่สองปีก็เหมือนเดิมอ่ะไอ้เหี้ย
เฮียเจอเจอชุบปีศาจไอสัตว์เจอชุบเจอชุบปีศาจหน้าสอนเนาะจูโกงเป็นไงบ้างเป็นไงชุบปีศาจ
เหลือเคสไหนที่พอเอ่ย
ตอนโกงชุบปีศาจอะชุบไม่เลิกอะ
พี่เคสอีกเคสนึงอะ
สุดยอดไหม
เยอะเยอะมากเยอะมากตอนนั้น
สวยสวยนะ
อืม
เอาแล้วขอ
เท่ไหมเท่ไหมโกงเท่ไหม
เย้เย้ลงตอนลงลงลงรูปดำปื้อเลย
เย้อยากเท่แต่ถ่ายรูปไม่เป็นไอ้เหี้ยหรือเปิดกล้อง
สภาพมึงเหี้ย
ไอ้เจไดแม่งอยากเท่แต่ถ่ายรูปไม่เป็นไอ้ห่า
ตัวร้ายตัวร้ายดูตัวร้ายดิ
บอสครับบอสบอสอยู่ไหมครับ
เพื่อนเพื่อนที่เลเวลไอพีจัดเลย
เออเขานัดเจอสภาเลยครับ
นำแล้วนำแล้ว
เอ้าก็รอก่อนดิขอรอก่อนดิ
รอก่อนรอก่อนผู้แพ้ก็รอไม่ต้องรอ
รอหลังเที่ยงคืนเลยรอหลังเที่ยงคืน
ผู้ชนะยังรอเลยผู้ชนะยังรอเลยครับทำไมรอ
ยังรอเลย
โอเคเดี๋ยวบอกว่ารอเจอกัน
มีใครมีเบอร์ห้าพี่ไหมครับพอดีผม
พี่ก็บอก
นิดนึง
บอกบอกเขาไปดีว่าเรายังเข้ามาไม่ครบติดตมอ่ะ
ไม่ต้องจะได้ไม่ต้องไปไป
นะครับ
พอดีทอนเงินเกินไปนิดนึง
ความรู้สึกเหมือนไม่ได้ชนะ ห้าพี เหมือนกูชนะตำรวจตอนเนี้ยกูบอกเลยกูโอ้โหชุบเหนื่อยมากไอ้เหี้ยเล่นกับตำรวจมันสุดละ
จริง สุดท้ายไอ้บินไหนอ่ะ
ควรทำหน้าที่แบบเต็มที่ที่สุดอะวันเนี้ยแบบสุดจริงยอมรับเลย
นั้นอ่ะไม่ต้องทิ้งไอ้ศพสิบนาทีอ่ะเพื่อเอาพวกแม่ง
บอสบอสครับเขาบอกว่าเมืองปิด แล้วจะไม่มีคนเข้ามาแล้วครับฝั่งเขาอ่ะ
สภาพงั้นก็ไปจบเลยสองคนอ่ะแต่เคสก็ยังเหลืออยู่นะ
เออ
เขาอ่ะ
เอ้ยเคสเคสที่เหลือนี่เออไหม
ไม่เหลือก็ลองดูลองดูลองเสี่ยงดูลองเสี่ยงดูเก้าสิบอ่ะมันมันมันมีอยู่
ประมาณกี่โมงก็สิบอ่ะ
ประมาณ
บอกไม่นี่บอกห่อยี่แปดอ่ะ
โอ้ยยี่แปดเลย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 บอสเลย
สภาจะมาคุย
ประมาณสิบนาทีสิบสิบห้านาที
ไม่เอาเอาเคสมันไปคุยหน้าสภาป่ะล่ะ
เออไปเออเอาไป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 เฮ้ยบอกเขาตำรวจมาเอาศพเลยเนี่ย
การค้างการค้างไม่ค่อยเพิ่มละหนักอยู่เพื่อนสองวันนี้ก็ใช้ไปเยอะแล้วเพื่อน
พี่มองไปด้วยไปด้วย
ไม่รีไม่รีเข้ามาไม่รีเข้ามารถนี่ไม่รีเข้ามาก
ำลังไปกำลังไป
มามามาไปด้วยไปด้วยรถหมด
ไม่รีนั่งหลังนะ
พาไปพาวหน่อยพาไปพาวหน่อย
ตำรวจอยู่ด้านหน้านะ
เออบอกตำรวจเลยมาเอาไปเลยไอ้เนี่ยศพตำรวจตำรวจเอาศพไปเลยศพตำรวจในในเรเบลอ่ะเอาไปเลย
ท่านนี้ครับท่านนี้ก่อนเลยครับท่านนี้ก่อนเลยเมื่อยิงแล้ว
เฮ้ย
ท่านนี้ก่อนเลยคุณตำรวจท่านนี้ก่อนเลยเอาไปเลยเอาไปเลยเอาไปเลยท่านนี้ก่อนท่านนี้ก่อน
แต่ว่าคืนเขาดีวะ
ท่านนานๆแล้ว
คืนก็ได้บอส
ขอโทษนะครับบอสขอโทษนะครับบอสขอโทษนะครับ
เดี๋ยวไปคุยบอกเขา
ขึ้นไหมขึ้นไหม
ครับเดี๋ยวไปคุย
ขึ้นไม่ได้อ่ะ
เต็มเต็ม
แล้วเต็มแล้วหรือว่าเอาวางเดี๋ยวไว้ดีวะ
เอาว่าไงอ่ะ
ตำรวจมันจะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโดนคดีอีกอะทิ้งทิ้งเลย
เออทิ้ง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 
ทิ้งเถอะแล้วก็ไปคุยนี่นี่นี่
ทิ้งเขาดิทิ้งเขาดิ
อ่าอ่าอ่า
พิมพ์อยู่หน้า
เอาควักเอาเอา
อ่าอ่าเอาเอาศพไปหน่อยอ่ะ พี่พาโบสวัสดีครับ
ครับ
พี่กงตำรวจหลุด
พี่พละเอา
ไอ้เหี้ยภาระไอ้เหี้ยไอ้ภาระไอ้เหี้ย
พี่พาระสวัสดีครับ
แม่ง
ขึ้นมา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 
ศพครับตำรวจศพครับใครวิ่งหนีใครกันแน่
เดี๋ยวบ้าจริงวันเนี้ยเนาะ
เนี่ยมันมันช็อตช็อตช็อตสุดท้ายมันสุดละ
อันนี้หน้างานเลยนะที่ว่าไอเอารถมาซ่อมแล้วก็ลากออกมาไอ้เหี้ย
กล่องซ่อมหนูกับข้าวหนู
ไม่ตอนแรกตอนแรกว่าใจเขาไม่ต้องเปลี่ยนแล้วสุดท้ายก็ต้องเปลี่ยนเลยเหี้ยนั่นแหละ เปลี่ยนเหมือนเดิมให้มันเปลี่ยนเสียสี่ล้านก็เสียล้านหนึ่งด้วยอ่ะอ่าอันเนี้ย
โอ้ยเหี้ยเหนื่อยจัดมันชิบหายเลยว่ะอ่ะบอสถามจบไหมจบไหมนี่จบไหม
ไม่จบก็ยังมีค้างอยู่
ต้องให้เอาจริงใช่ไหมพูดดีไม่ฟังใช่ไหมเห็นเขี้ยวข้างหลังนี่ไหมต้องให้ใช้มันใช่ไหมที่จริงไม่อยากจะร้ายไม่อยากทำร้ายใครเลยสักคน คิดให้ดีๆนะน้อง